คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมและทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผม เเพนด้าสล็อต นะครับ วันนี้จะพากลับมาเล่นเกม Mahjong Ways 2 นะฮะ เส้นทางแห่งมาจอง 2 นะครับ เกมนี้ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นเกมยอดนิยมอันดับ 1 ของค่าย PG นะฮะ แต่ไม่ใช่ Mahjong Ways 2 นะครับ เป็น Mahjong Ways 1 นะครับ วันนี้ผมพกทุนมาที่ 6,000 นะฮะ ก็จะ bet เริ่มต้นที่ 200 บาทนะครับ ผมใช้ auto 80 หมุนไปก่อนนะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับ ความพิเศษของเกมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะฮะ ที่เป็นไพ่นกกระจอกสีทองนั่นเองครับที่เราเห็นนะฮะคล้ายๆเป็นตัวไพ่นกกระจอกแล้วมันจะเป็นสีทองนะครับ ในระหว่างการที่เราเวลาที่เราปั่นนะฮะสัญลักษณ์ใดๆก็ตามบางตัวนะครับ ยกเว้นสัญลักษณ์ Y นะครับ มันจะกระจายตัวอยู่ในช่อง 2 3 หรือ 4 นะครับ แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ปกติเป็นอ้าว free spin เข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายต่อนะครับช็อตนี้ มาดู free spin 10 ตาก่อนนะครับ bet 200 นะครับ free spin จะได้เท่าไหร่นะในฟีเจอร์ free spin จะมีสัญลักษณ์สีทองนะครับ วิ่งอยู่เพลาที่ 3 ตรงกลางนะครับ ทั้งแถวนะฮะเป็นตัวเพิ่มเงินรางวัลนะครับ และทุกครั้งการคูณก็จะเริ่มที่คูณ 2 ถ้าแตกก็จะไปคูณ 4 คูณ 6 ถึงคูณ 10 นะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะฮะ Y ก็มานะฮะ ผมเหลืออีก 7 free spin นะครับ โอ้ได้มา 7,000 กว่าแล้วนะ โอ้ นี่ครับ สัญลักษณ์สีทองทุกครั้งจะอยู่แถวกลางนะครับ มาดูกันฮะ 4 โอ้โห ไม่มาเลยนะ สงสัยจะแจกอยู่แค่นี้ 3 ครั้ง โอ้ ไม่เข้าให้เลยนะฮะ มา และทุกครั้งที่สัญลักษณ์ตัวนั้นแตกนะครับ จะกลายเป็น Y นะครับเพื่อนๆ จะเพิ่มตัวคูณให้มันนะครับ ให้เงินรางวัลนะฮะ มาครับ free spin สุดท้าย มาเป็น Y นะฮะ เห็นไหมครับ มายกแผงอย่างนี้ 6,600 ไหลลงมาอีก 1,200 คูณ 6 คูณ 10 มาแตกมาอีก 10 คูณ 1,800 18,000 สี่ช็อตนี้ โอ้โห น่าจะ big win นะครับ โอ้ ไม่ใช่ big ฮะ super mega ครับ ขออภัยเพื่อนๆนะฮะ แตกดีเหลือเกินครับ Mahjong Ways 2นะฮะ เส้นทางมาจองนะฮะ อ้าว ไม่ใช่นะครับ ผมคูณผิดเพื่อนๆ 9,600 นะครับ มาครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ได้มาประมาณ 17,300 บาทนะครับ ไปต่อกันนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์พิเศษของเขานะครับ คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม เลี่ยมทองนะฮะ สัญลักษณ์เลี่ยมทองนะครับ เวลาที่เราหมุนนะฮะสัญลักษณ์ไหนนะครับที่เป็นสัญลักษณ์สีทองนะครับแล้วชนะนะก็คือแตกนะฮะจะกลายเป็น Y นะครับ นะครับจะกลายเป็น Y นะครับเราจะเพิ่มตัวคูณให้นะครับ ส่วนตัวคูณในเกมที่ยังไม่ได้เข้าฟีเจอร์นะครับทุกครั้งที่แตกก็จะเริ่มที่คูณ1นะฮะแตกอีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่คูณ2แตกครั้งที่3ก็เป็นคูณ3นะครับเพื่อนๆจนไปสุดอยู่ที่คูณ5นะครับ แตกดีแน่นอนครับเกม Mahjong Ways 2นะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะฮะ นี่ครับโอ้ นี่คือสัญลักษณ์ free spin ของเขานะ scatter ถ้าตัวเมื่อกี้ได้3ตัวก็จะเข้าโหมด free spin นะครับก็จะเริ่มที่12รอบนะครับ free spin นะฮะ
东
นะครับช็อตนี้ไหลอีกไหม ได้มา 1,800 นะครับ มาครับเปลี่ยนเป็น Y นะฮะสัญลักษณ์สีทองแตกเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็น Y นะฮะ นิ่งเลยครับโอ้อย่านิ่งเลยใจไม่ดีนะฮะ มาครับมี Y ไหมโอ้ Y ไม่มานะฮะ ปล่อยหมุนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าไม่เข้านะฮะก็เช่นเดิมฮะ เช่นเคยฮะมุกเดิมฮะ ปรับเบ็ดนะฮะเพื่อนๆ ต้องปรับอะครับถ้าไม่ปรับก็ มันไม่ค่อยจะมานะฮะพอปรับปุ๊บมาปั๊บทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ ช็อตนี้ไหลลงมาอีกคูณ5นะฮะ คูณ5นะฮะ เป็น920นะครับช็อตเมื่อกี้ นะครับ50คูณ1นะฮะตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราชนะเงินรางวัลนะครับแล้วก็ ถ้า ดูช็อตนี้กันก่อนนะฮะได้เท่าไหร่คูณต่อไหมไม่ต่อนะฮะ มาครับ เส้นทางแห่งมาจองนะฮะก็แปลกดีนะครับมันใครเป็นคนตั้งชื่อนะฮะ <laughs> นะครับนี่นะฮะไหลมาอีกขอสักช็อตนึงไม่เข้านะได้มา600นะครับ มาครับเดี๋ยวผมอาจจะปรับเบ็ดหน่อยนะฮะ Big win ครับช็อตนี้ 6,200 ครับไม่ต้องเข้า feature นะฮะก็ไหลดีนะครับเพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ มาอย่างนี้ปรับ bet สู้เหรอครับเพื่อนๆ ขอเบ็ดที่300นะครับเพื่อนๆ เราจะหมุนออโต้30 ครั้งนะครับ ไป มาเลยนะฮะช็อตแรกก็ได้มาให้ละ150เนี่ยฮะมันจะให้เราได้อีกครั้ง2ครั้งให้เราดีใจแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะ
8万，
นิ่งอยู่นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับก็ต้องรอฟีเจอร์เข้านะฮะรอหมุนฟรีนะฮะเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับ ช็อตนี้ได้เท่าไหร่นะฮะมีวายระเบิดออกไปด้วยฮะ870นะครับ มา945นะฮะช็อตนี้ ไม่มานะครับ free spin ยังไม่เข้าครับเพื่อนๆ
东园一点红，
แหม 1,400เลยนะครับช็อตนี้ไปถึงคูณ5นะครับเมื่อสักครู่ นะครับคูณที่1คูณที่2มาไหมไม่มานะฮะมาแล้วครับคูณ1ไหลลงมาอีกครับ มาครับ Y 2ตัวแตกอีกไหม แหมเสียดาย Y นะฮะช็อตนี้อุตส่าห์ร่วงลงมาแล้ว
二条
นิ่งเลยทีเดียวนะฮะ นิ่งเลยทีเดียวนะครับ
五条，东园一点红。
มาครับช็อตนี้ คูณดีเหลือเกินนะฮะ 8,000 กว่า มาครับเดี๋ยวผมจะปรับเบ็ดสู้อีกครับถ้ามีทุนอย่างนี้นะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคำนวณทุนให้ดีๆนะครับวันนี้ผมพกทุนมา 6,000 นะครับตอนนี้ผมเอากำไรมาสู้แล้วนะฮะ เพื่อนๆตั้งเป้าสมมติทุนมา 6,000 ตั้งเป้าไว้ 4,000 10,000 จะถอนรีบถอนนะครับอย่าฝืนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต้องการที่จะแบบเล่นให้เพื่อนๆลุ้นดูกันสนุกสนุกไปยาวๆนะถ้าเล่นจริงๆปกติผมก็ถอนกันนะแต่ว่าวันนี้มันมาดีเหมือนเกินครับผมก็ยังอยากจะสู้ให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ ผมจะขออยู่ที่เบ็ด300อีกสัก50ตากันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปรับเป็น แล้วมาดูกันก่อนนะว่ามันจะไปทางไหนนะโอ้มาไหมโอ้มาแล้วครับ free spin นะฮะ มาครับ12 free spin นะถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อ10 free spin นะครับเพื่อนๆต้องสัญลักษณ์ตัวนี้4ตัวนะครับถึงจะได้12มาเริ่มกันนะฮะทุกครั้งตัวคูณคูณ2คูณ4คูณ6คูณ10นะครับ แล้วจะมีสัญลักษณ์สีทองโผล่ลงมาที่
五条。
แถวที่3นะฮะ ดูกันฮะคูณ6คูณ6ไอ้ไม่คูณแล้วนะ ไปครับมังกรวึบ มังกรทองด้วยนะฮะ โอ้นิ่งเลยมาครับขอช็อตยาวๆสักเป็นวายแล้วนะครับสัญลักษณ์สีทองมาคูณ4โอ้ 1,800คูณไปมายังวายเป็นแถวยังแตกให้อีกหน่อยฮะ2,700 5,820นะครับช็อตนี้ ขออีกสักชุดนะฮะ มาหน่อยมาฮะเปลี่ยนเป็นวายนะครับวายมา1ตัวนะครับ แตกอีกไหมมีวายมาอีกนะฮะ มาครับคูณ10อีกช็อตหนึ่งนะฮะไม่มา 4,680 นะครับก็เยอะอยู่สมควรพอสมควรนะฮะมายังเหลืออีก2ฟรีนะฮะ อีก1นะครับ มาไหม ไหลยาวๆครับช็อตนี้ 2,200 มา ปาครับคูณ6 3,600ตอนนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ เมกาครับ โอ้ big win นะฮะ 7,140 บาทนะครับ โอ้คุ้มค่านะครับฟรีสปินนี้ 6,000 นะครับตอนนี้บวกมา 40,000 กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ไปอีก 18,000 นะฮะ โอ้ หน้าตาค้างเลยนะครับ <laughs>
东园一点红，东园一点红。
นะครับเดี๋ยว
二条，
เนี่ยพอเข้าฟรีสปินเสร็จปุ๊บมันจะเงียบมันจะนิ่งเลยนะฮะ ถ้าบางครั้งนี่แบบกำลังจะตายนี่ผมหยุดเลยนะครับหยุดหลอก AI เลยนะฮะแบบ
二条，
นะฮะดูช็อตนี้นะคูณ3ไปแล้วนะครับ มันๆตรงนี้แหละฮะ Mahjong นะฮะพอแตกปุ๊บคูณปั๊บแตกปุ๊บคูณปั๊บไม่ต้องรอเข้าฟีเจอร์นะฮะ
东园一点红，
โอเคครับมาดูกันนะ มาไหมไม่มานะฮะช็อตนี้
东园一点红，五条，
นิ่งเลยนะครับ
红中，
เนี่ยขาดไปตัวหนึ่งนะฮะ มาล่วงลงมา มาได้ลุ้นอีก ไม่เข้านะฮะฟรีสปินผม
五条，一点红，五条，
มาจองหนึ่งก็ยังแตกดีนะครับ ผมก็เล่นไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะฮะ วันนี้ก็เลยมาเล่นมาจอง2ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่มาจอง1นี่ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะฮะ มาทำคลิปนี้ก่อนนะฮะ มาจอง1แตกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่มีอะไรมาอวดเพื่อนๆนะฮะ ผมก็ปั่นเสียเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวผมขอจะปรับเบ็ดไปที่400นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนดีกว่าครับ
二条，二条，
ดูกันนะฮะ
三筒，
เช่นเคยนะครับ อยากจะฝากขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับหากท่านไหนถูกใจคลิปนี้นะฮะ ก็อยากจะฝากให้กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครมีข้อติ แนะนำ อยากจะเล่นเกมอะไร อยากจะดูเกมอะไรนะฮะ วันนี้เป็นเบอร์นะครับ <laughs> เพิ่งตื่นครับ เพิ่งตื่นยังไม่ได้ถอน เป็นพูดผิดพูดถูกขออภัยเพื่อนด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยาก จะดูเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ผมก็จะไปปั่นให้เพื่อนๆนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเกมไหนนะครับ รีวิว มินิรีวิว ฟีเจอร์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยากสงสัยอะไรในตัวเกมสล็อตกฎกติกาอะไรนะฮะ ถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะไปตอบให้นะครับ จะไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆเองนะครับ แล้วก็หากใครสนใจเทคนิคการเล่นดีๆนะฮะ ผมมีกลุ่ม แพนด้าพารวยนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะครับ แล้วก็แอดไลน์มานะฮะ ผมมีลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาเป็นสมาชิกมาจอยกันนะฮะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ มีกิจกรรมดีๆ สนุกๆ ให้เพื่อนๆ ไม่เบื่อแน่นอนครับในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรฟรีๆนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะครับ มีหลายอย่างนะฮะ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาของเกมนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันกันนะฮะ วันไหน เฮ้ย เพื่อนๆ วันนี้ผมเล่นเกมนี้ มันมาว่ะ มันมาเกมนี้วันนี้อะไรเงี้ย ก็จะรีบแจ้งเพื่อนๆนะฮะ ก็เพื่อนๆจะได้รับข่าวสารอัปเดตนะฮะ เพื่อเป็นแนวทางในการเข้าเล่นเกมนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเบทเป็น400นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ผมจะกด auto นะครับ 80 ครั้งนะฮะ ปล่อยให้มันไหลไปนะครับ ก็บางคนก็อาจจะมีสูตรนะฮะ 10 30 50 วนไปวนมานะฮะ ผมงงนะครับ บางทีก็ ไม่ได้ผลนะฮะ ว่าเพื่อนๆมีสูตรการกดแบบไหนนะฮะ ลองแนะนำแพนด้าบ้างนะฮะ เผื่อแพนด้าจะเอาไปปรับใช้นะครับ
东园一点红。
6,000 นะครับ ตอนนี้ก็บวกมา 20,000 กว่านะฮะ อาจจะสู้ไปอีกสักหน่อยนะฮะ สักหน่อย อยากได้เยอะๆครับ อยากได้สัก 50,000 นะฮะ ไม่รู้มันจะไปถึงหรือเปล่าครับ เป้าแพนด้าวันนี้คือ 50,000 นะฮะ เกมมันกำลังมานะครับ ไม่อยากจะไปถอยออกนะฮะ ตอนนี้ กำลังมานะฮะ เนี่ยฮะ ปรับเบ็ดชอบกินเรายาวนะฮะ 50,000 จะถึงไหมเนี่ย มาจองเวนะฮะ มาดูกันนะครับ คือเหมือนมาจองเวรจองกรรมกันอะไรประมาณนี้นะฮะ
二条，二条，
โอ้ ช็อตนี้สวยฮะ 5,600 แตกมายกแผงเลยนะครับ ส่วนสัญลักษณ์เกมนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนตัวแพงนะครับ เคยเข้าไปดูแล้วแต่จำไม่ได้นะครับ เล่นหลายเกมเกินนะฮะ มาไหม ไม่มานะครับ แตกดีเหลือเกินนะ มาครับ ปรับเบ็ดฮะ มาครับ มาฮะ ข้างนอกก็แตกได้ครับ ช็อตนี้จะเป็นเมกาหรือเปล่าครับ ไม่เข้า big win ก็ไม่ได้นะฮะ
二条
มาไหมฮะ free spin ผม รอนานแล้วนะ เดี๋ยวอยากโชว์ free spin bet 400 นะ ดูว่าจะได้เงินเยอะขนาดไหนนะฮะ เกือบยกนะครับ เมื่อกี้นี้ มาคูณไปเท่าไหร่ 1,080 บาทนะครับ มาฮะ ไหลมาหน่อย มาอีก มา มีวายด้วย มาแล้ว มาแล้ว เพื่อนๆครับ มาดู bet 400 นะฮะ เข้า free spin นะ มาจองเวจะแจกเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับ ไปครับ มังกรมาแล้วฮะ สัญลักษณ์สีทองนะครับ สัญลักษณ์เลี่ยมทองนะครับ ขออภัยครับเพื่อนๆ
东园一点红。
เหมือนฟันเลี่ยมทองนะฮะ แพนด้ายังไม่ได้เลี่ยมนะฮะ <laughs> เห็นฟันแพนด้าไหมครับ โอ้ free spin นี่เงียบเหลือเกินนะ bet 400นะ free spin ไม่เข้าเลยนะครับ เพื่อนๆมัวแต่มาโชว์ฟันอยู่นั้นนะฮะแพนด้า แต่ไม่ซีแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ได้มา 30,000 แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะคำนวณต้นทุนให้ดีนะครับ หลักการเล่นของแพนด้าก็คือ1จะต้องแบบ ดูต้นทุนนะฮะว่าเรามีทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้
东园一点红。
ช็อตนี้เต็มแผง 1,200 นะฮะ มาอีกไหมคูณ3ไม่มานะครับ ก็อย่าลืมคำนวณให้ดีๆนะครับเพื่อนควรแบ่งสัก 10% ของเงินลงทุนนะครับ มา bet ในแต่ละตา หรือว่า 5% ก็พอนะอย่างเพื่อนๆมีเงิน100นะครับ bet 5 บาทหรือ 10 บาท น่าจะเป็นเกมที่ดีกว่านะ แต่ถ้าดูท่าทางแนวโน้มเกมมีถ้าจะไหลแตกเรื่อยๆนี่ก็อาจจะปรับ bet ขึ้นมาสู้ได้นะครับ หรือว่าไม่แตกก็ เหลือทุนสัก 50 บาท แล้วก็ค่อยปรับ bet ลองดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือจะไม่ขึ้นนะครับ
两倍
เนี่ยครับ ผมก็คิดว่าผมอาจจะเบรกแล้วล่ะครับเพื่อนๆ ผมอาจจะปรับ bet ลงนะฮะ เล่นอีกสักนิดนึงก็จะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่เหลือแล้วครับ ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยไหลแล้วนะฮะรางวัลนะฮะ แล้วก็เข้า free spin มา 3 รอบแล้วนะครับ ผมจะเป็นที่ 50 บาทแล้วปล่อย auto ไปที่ 50 ตานะครับ ก็จะปล่อยให้มันไหลไปก่อนนะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็น 50 ตาสุดท้ายนะครับ พอแล้วนะครับ ดูจังหวะเกมแล้วมันเนี่ยฮะ พอปรับ bet ลงก็แหมแตกดีเหลือเกิน แจก free spin อีกนะครับ มาดูกันนะฮะ bet 400 free spin เข้าได้มา 1,000 2,000 นะ มาดู bet 50 บาทนะครับ เข้า free spin นะ ดู Mahjong Ways มันจะแจกมาเท่าไหร่นะช็อตนี้ มาวายมานะครับวายมาหน่อยคูณ 6 นะครับช็อตนี้ 675 บาทวายมา 3 ตัวแตกไปสิ มาคูณ 10 3,600 แหม bet เมื่อกี้ bet 400 ฮะ free spin 10 รอบได้มา 2,000 นะฮะ อันนี้ free spin 50 นะครับ นี่บางครั้ง bet น้อยก็แจก free spin เยอะนะฮะแจกโบนัสเยอะเหมือนกันนะ แจกเยอะนะครับช็อตนี้นี่ได้มา 4,000 แล้ว 3,000 กว่า เพื่อ mega win นะ เซ็งจริงเลยนะครับเซ็งจริง ได้มา 4,490 บาทนะครับ เป็น super mega win นะฮะเพื่อนๆ bet 400 เนี่ยฮะไม่เข้านะฮะเข้านะครับ แต่ว่า ได้น้อยนะฮะ ได้มา 2,000 กว่าบาทเจ็บใจจริงๆนะขอบ่นหน่อยครับมันได้ขี้บ่นนะครับ มาฮะวาย3ตัวแตกไหมโอ้โหเสียดายวายนะฮะ ฟึบมังกรนะไป มายังเข้าไหม210 บาทนะ ยังเหลืออีก6 ครั้งนะครับฟรีสปิน
东园一点红。
จัดไปนะฮะ
8万。
แตกอีกหรือเปล่า มาดูนะฮะ3ฟรีสปินสุดท้ายนะครับจะได้เพิ่มอีกไหมนะฮะ แตกมาอีกครับช็อตที่2คูณ4ไปวงแหวนไปคูณ 6ยังเหลือไว้อยู่1เสียดายนะไม่ได้นะครับเพื่อนๆฟรีสปินสุดท้ายนะครับ
东园一点红。
โอ้
5条。
โอ้ ไม่มานะฮะ จบกันนะฮะ majhong way
东园一点红。
เนี่ยฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เข้ามาอีกฮะเข้ามาทำไม โอ้โห ไม่อยากเวลา bet 400ไม่มานะนี่ครับปรับ bet บางครั้งก็ช่วยได้นะครับเพื่อนๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เกมนี้ผมเข้า free spin มา5 ครั้งแล้วนะฮะ แม่ ไปกันนะฮะ
2条。
ก็ ผมอาจจะขอหยุดเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ
东园一点红。
ก็วันนี้ก็พกทุนมาที่ 6,000 นะฮะ
2条。5条。
ไม่ปรับไม่เพิ่มแล้วนะครับก็จะกดเล่นๆอีก
2条。
ไม่กี่ตานะอีกตา2ตาก็จะพอแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับก็พอก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเล่นให้เพื่อนๆชมนะฮะ majhong ways 2ครับเส้นทางแห่งมาจองนะฮะ2นะครับภาค2นะครับไม่ใช่ภาคแรก ก็เช่นเคยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กำลังใจครับด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดทุกอย่างนะฮะช่วยผมหน่อยนะครับแพนด้ากำลังหิวโหยนะฮะ
等我諗下先。
แล้วก็ฝากอยากให้เพื่อนๆช่วยถ้าถูกใจก็ฝากแชร์ฝากไลค์หรือว่าเพื่อนๆมี
爽手啲啦，乜都瞓啦。
ข้อคิดเห็นอะไรนะฮะหรืออยากต้องการอะไรนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้บอกกันก็ได้ฮะหรือว่า ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Panda พารวยนะครับผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ
控乜鬼嘢啊？對手晒我啲靚牌，
หรือว่าใครที่สนใจจะเล่นที่เดียวกันกับผม ก็มีลิงก์ที่ใต้คลิปอีกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
打包到喺度，問你驚未？
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เล่นที่นี่ก็จะได้เงินแบบนี้แหละฮะ pgslotpay.net นะครับ Mega Slot
可以看到你的牌了哦。
Game Mega Game Pay .net นะครับเพื่อนๆ ผมเล่นอยู่ 2 ที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะ ลองเข้าไปดูกันดูได้นะครับ ว่ามันจะแตกดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปกดเงิน
快一点吧，等的花都谢了。
好歹让我吃一个吧。
ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ